ดูดุดุนะฮะจะเป็นแนวดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะคันนี้ ลูกค้าก็สั่งเพิ่มมาเป็นสีดำด้านด้วยน้องเบลเบลก็จัดให้เลยนะครับทำให้มิติรถดูสูงขึ้นเนาะไฟด้านหน้าจะเป็น C-Cam อยู่แล้วเนาะถ้าเป็นรุ่น XLT นะฮะแบบนี้เลยนี่ เบลให้ดูเห็นไหมฮะ เท่ๆอย่างเงี้ยเป็นรูปตัว C แบบนี้นะฮะในส่วนของจุดที่เป็นจุดที่ปวดหัวอีกจุดหนึ่งของพี่ๆหลายๆคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าสติกเกอร์เนี่ย มีให้เลือกเยอะนะฮะมีให้เลือกหลายลายคันนี้ก็แต่งล่างเนี่ยบอกจุดสังเกตที่ XLT นะฮะ ตัวคางหรือกันชนด้านหน้าเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคิดแบบไหนนะ Oasis อีกแล้วนะครับเป็น Oasis ลายมาเวลนะครับสีดำด้านทั้งเพราะเดิมนี้ XLT ไม่มี roll bar ให้ไม่มี sport bar ให้นะอันนี้ใส่เพิ่มสวัสดีครับสวัสดีครับผมพบกับเบลอีกแล้วนะครับจากเพจ Ford Ford โปรโมชั่นล่าสุด by เบลเนาะวันนี้ทำมาให้ชมนะครับรุ่น XLT นะพี่ๆหลายคนอยากเห็นรุ่นนี้กันหลายคนมากๆนะสีเทานะแต่งจัดเต็มแต่งเท่ๆนะครับแบบคันข้างหลังของเบลเลย นะฮะ คันนี้เนี่ยจะเป็นแนวคุมเข้มนะ ดูดุดุนะฮะจะเป็นแนวดุดันไม่เกรงใจใครนะฮะคันนี้ รุ่น Ford Next Gen Ranger รุ่น XLT นะครับรุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับพี่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเป็นรุ่นเกียร์ออโต้เนี่ย เก้าแสนสี่พัน บาทเนาะต่างกันที่ระบบเกียร์นะครับมีแบบนะครับคันนี้แต่งอะไรบ้างด้านหน้าเนี่ยใส่เป็นกระจังหน้าทรง Raptor V หก นะ จะเป็นนูนๆ สาม ดี นะครับใส่กันทุกคันแล้วนะฮะไม่ใส่ไม่ได้นะของมันต้องมีนะฮะจะรับกับในส่วนของคิ้วนะฮะตัวครอบเนาะครอบไฟด้านหน้าที่เป็นสีดำด้านพอดีไปเลยเห็นไหมฮะ จะรับกันพอดีเนาะทำให้ดูเข้มขึ้นตาดุขึ้นนะฮะ ในส่วนของ ด้านล่างเนี่ยบอกจุดสังเกตที่ XLT นะฮะ ตัวคางหรือกันชนด้านหน้าเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะอย่างคันนี้ครับเป็นสีเทาแล้วเป็นสีเดียวกันเลยนะเห็นไหมฮะ บอกเลยว่าถ้าจะใส่ชุดแต่งอะไรเพิ่มก็ใส่เข้าไปได้เลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าก็ใส่เข้าไปไม่ได้ไปรบกวนจุดอื่นๆหรือจุดเซ็นเซอร์ต่างๆอยู่แล้วเนาะนะครับ ด้านบน ส่วนด้านบนเนี่ยใส่สกู๊ปทรงสูงนะฮะหรือว่าสกู๊ปทรง fit นะฮะมีให้เลือกหลายแบบ รูปม้าก็ได้นะรูปอื่นๆก็ได้แจ้งเบลได้คันนี้จะทำเป็นรูปม้าสีดำแล้วก็จะเน้นเป็นสีดำด้านนะตัดสีเทา อ่าคงความเข้มของธีมตัวนี้ อ่าไฟด้านหน้าจะเป็น C-Cam อยู่แล้วเนาะถ้าเป็นรุ่น XLT นะฮะแบบนี้เลยนี่ เบลให้ดูเห็นไหมฮะ เท่ๆอย่างเงี้ยเป็นรูปตัว C แบบนี้นะฮะแล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นโครเมียมตัว C ที่ครอบตรงไฟตัดหมอกนะฮะพี่ๆที่เป็นรุ่นบ่งบอกเป็นรุ่น XLT ด้านหน้าเท่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันบ้างด้านข้างเดี๋ยวจะเริ่มจากตรง คิ้วนะครับคิ้วซุ้มล้อเนี่ยเป็นแบบหมุดเงินนะขนาดหกนิ้วนะหมุดเงินตัวนี้เป็นหมุดหลอกไม่ได้เจาะจริงนะสบายใจได้เลยนะครับ หนาๆแบบนี้ครับเป็นคิ้วแบบออฟโรดนะครับเขาจะรับกับในส่วนของสเปคล้อแม็กกับยางเท่ๆนะเดี๋ยวเบลให้ดูว่า ตัวเนี้ยเป็นตัวยอดฮิตแบบไหนนะ Oasis อีกแล้วนะครับเป็น Oasis ลายมาเวลนะครับสีดำด้านทั้งทั้งทั้งหมดเลยเนาะจริงๆเนี่ยมันมีให้เลือกหลายสีนะพี่ แดงอะไรเงี้ยก็ก็แจ้งเบลได้นะครับเลือกหลายแบบอันนี้ทำเป็นสีดำด้าน ขอบตัวขอบเนี่ย ลบขอบแบ่งเนี่ยเป็นขอบยี่สิบนะครับรับกับยางที่เป็นยางคอสนะสเปคยางเนี่ยสามสิบสามคูณสิบสองจุดห้านะครับ อาร์ ยี่สิบ เนาะจะดอกหน้าหนาแบบนี้เลยเป็นยาง อาร์ ที นะครับวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะถนนดำถนนในเมืองเนี่ยได้หมดเลยออฟโรดก็ได้นะครับจะทรงนะยกสองนิ้วเนี่ยเลยเห็นไหมครับพี่พี่ feeling กำลังสวยในรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ของเราด้านข้างคันนี้ให้ดูนะฮะ ด้านข้างจุดสังเกตแรกเลยด้านบนของเบลเห็นไหมครับพี่พี่ ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล ที ไม่มีนะคันนี้ใส่เขาเพิ่มนะครับสั่งแต่งได้อย่างคันนี้ครับทำเป็นแนวเข้มเนาะเป็นสีดำด้านนะลูกค้าก็สั่งเพิ่มมาเป็นสีดำด้านด้วยน้องเบลเบลก็จัดให้เลยนะครับทำให้มิติรถดูสูงขึ้นเนาะเห็นไหมฮะจากความสูงของเบลนะครับแล้วก็ใส่คิ้วกันศาสตร์ใส่เบ้ารองมือจับอันนี้ใส่ให้อยู่แล้วเนาะ ในส่วนของจุดที่เป็นจุดที่ปวดหัวอีกจุดหนึ่งของพี่ๆหลายๆคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าสติกเกอร์เนี่ย มีให้เลือกเยอะนะฮะมีให้เลือกหลายลายคันนี้ก็แต่งสติกเกอร์คำว่า Ranger เนี่ยแล้วก็มีลายสาดโคลนสีเทาพาดมาเห็นไหมฮะ แล้วก็ตรงด้านหลังฝั่งท้ายเนี่ยเขาจะมีในส่วนของ roll bar นะครับเพราะเดิม เอ็กซ์ แอล ที ไม่มี roll bar ให้ไม่มี sport bar ให้นะอันนี้ใส่เพิ่มเป็น roll bar ของ Outlander นะครับพี่ๆเป็นเหล็กแบบนี้นะ นะครับแล้วก็มีไฟนะครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับด้วยเนาะมี option ของเขาด้วยนะฮะนี่ เท่ด้วยแกร่งด้วยแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยชัดเจนนะอ่าด้านหน้าด้านข้างสวยแล้วด้านท้ายไม่แพ้กันเพราะด้านท้ายคันนี้นะฮะ ยังคงคุมเข้มเหมือนเดิมนะใส่ครอบกระบะเข้าไปในส่วนของครอบกระบะท้ายที่เป็นคำว่า Ford สีดำด้านด้วยจะว้าไว้นะครับแล้วก็มีกล้อง ถอยนะฮะกล้องถอยก็พี่ๆหลายๆคนเนี่ยได้ใช้งานจริงแน่นอนเพราะว่าเขาจะมาแสดงที่จอด้านในด้านหน้าตัวรถนะเนาะนะครับนี่ เซตเนี่ยก็จะเป็นเซตเดิมเนาะเพราะว่าอย่างกันชนก็จะเป็นกันชนที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับพี่ๆแค่นี้ก็ดูเท่แล้วนะบอกให้จัดทรงยกนิดหน่อยใส่ล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับอยากได้คันเนี้ยฮะ เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ธรรมดาราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ทักเข้ามาหาเบลได้เลยหรือโทรเข้ามาที่เบอร์เบลนะศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง ห้า หก หกนะครับคุยกันง่ายๆสบายๆตามสไตล์เบลอยู่แล้วนะครับจะเป็นเรื่องออกรถจะเป็นเรื่องชุดแต่งเนาะจะเป็นเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับปรึกษาได้เลยนะคลิปนี้เบลขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆสวัสดีครับ
ตัวเองยกไหมคันเนี้ย
ยกครับ
แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนอะไรใช่ไหม
ไม่ได้เปลี่ยนปีกนก ใช่
ดูยากมาก
<laughs>